สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นิโคลฉลองดินเนอร์พร้อมหน้าพร้อมตา เนื่องในวันเกิดแม่บังเกิดเกล้าอย่างอบอุ่น ตั้งแต่นิโคล เทริโอนั้นเลิกรากับอดีตคนรักหนุ่มศรราม จนอีกฝ่ายได้ไปแต่งงานมีลูก กระทั่งออกมาประกาศหย่าว่าเลิกกับอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือติ๊กกนิษฐริน พัชรภักดีโชติแล้วนั้น ทางด้านสาวนิโคลเองก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิต หลังเจ้าตัวเคยประกาศว่าจะไม่ขอเชื่อคำสัญญาใดๆจากใครอีกครั้งแล้ว หลังต้องผิดหวังกับความรักครั้งล่าสุด และล่าสุดสาวนิโคลนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพบนอินสตาแกรมขณะฉลองดินเนอร์พร้อมหน้าพร้อมตา เนื่องในวันเกิดคุณแม่บังเกิดเกล้าอย่างอบอุ่น โดยสาวนิโคลได้โพสต์ข้อความระบุว่า Mommy's Birthday Dinner #Mommy's Birthday #แม่แดง @AaronTrio อีกด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ